TTC Motor Roadshow เริ่มแล้วนะคะ TTC Motor ขนรถยนต์ Mercedes-Benz มากกว่า 4 รุ่นมาให้ลูกค้าได้รับชมกันค่ะ
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ชั้น 1 Fashion Zone P1C ตั้งแต่วันที่ 12 จนถึง 18 กุมภาพันธ์นี้ครับ
รถยนต์ Mercedes-Benz EQE 350 AMG Dynamic SUV คันนี้นะคะ ฟรีประกันภัยชั้น 1 3 ปี warranty 5 ปี service ฟรีอีก 5 ปีค่ะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 0 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีประกันภัยชั้น 1 5 ปี ฟรี warranty 5 ปีค่ะ และฟรี service full package 5 ปีสำหรับรถ Mercedes-Benz E 350 AMG Dynamic คันนี้ค่ะ รถยนต์ Mercedes-Benz CLE 300 ค่ะ ฟรีประกันภัยชั้น 1 แล้วนะคะ มีโชว์ที่งานด้วยค่ะ ราคารถเพียง 3,950,000 บาทค่ะ มาที่ไฮไลท์สุดพิเศษของงานนี้นะคะ GLC 350 e Coupe ค่ะ ลดแล้วเหลือ 3 ล้าน9แถมฟรี wrap จากโทพาร์ทรับประกัน 5 ปีนะคะ ชาวราชพฤกษ์และชาวนนทบุรี มาพบกับข้อเสนอสุดพิเศษของ TTC Motor ได้แล้ววันนี้ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 กุมภานะคะ
แล้วพบกันนะครับ